นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเศียรเกล้า ขอกราบพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัย และขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ใฝ่ในบุญทุกท่าน โยมก็นั่งฟังธรรมะได้ตามสบายตามอัธยาศัย วันนี้อาตมาจะได้นำธรรมะในหัวข้อที่ชื่อว่า ผู้ตื่นอยู่ ตื่นนะไม่ได้หลับผู้ตื่นอยู่ซึ่ง นำมาจากในชาดก ในชาคระชาดกนะว่าด้วยเกี่ยวกับการตื่นและการหลับ ถ้าว่าโดยทางโลกหลับก็คือหลับนอนหลับแล้วนะตื่นก็เหมือนกับตื่นอยู่ที่เราตื่นอยู่ แต่ในทางธรรมเนี่ยนะท่านอุปมาเกี่ยวกับคนผู้ตื่นและผู้หลับนั้นอย่างไร เรามาฟังดูซึ่งเรื่องราวนี้ เกิดขึ้น ปรารภในสมัยที่พระผู้มีพระภาคยังทรงพระชนอยู่ ในขณะนั้นเนี่ยมีอุบาสกท่านหนึ่งท่านเป็นพระโสดาบัน ท่านเนี่ยมีกิจที่จะต้องเดินทางอุบาสกเนี้ยเดินทางร่วมไปกับพ่อค้าเกวียน นะ ถึง500เล่มเกวียนนะคือจำนวนใหญ่แล้วก็มีอุบาสกเนี้ยเป็นพระโสดาบันติดตามไปด้วย พอไปในถึงที่ที่หนึ่งจะต้องพักค้างแรมเนี่ย พวกนายกองเกวียน ต่างก็ได้หลับนอนนะพักผ่อนเอาแรง ก็จะมีอุบาสกท่านนี้ที่เป็นโสดาบันเนี่ยท่านไม่นอนนะ ท่านก็ปรารภความเพียรโดยการเดินจงกรมอยู่ในบริเวณกองเกวียนนั่นแหละที่นายเกวียนเนี่ยหลับกันทั้งหมด นะก็มีอยู่แค่คนเดียวนะคืออุบาสกผู้เป็นพระโสดาบันนะปรารภความเพียรเดินจงกรมอยู่ และในขณะนั้นเองก็มีพวกโจร500คิดที่จะปล้น นะกองเกวียนนี้ก็เลยซุ่มแล้วก็ล้อมแต่ก็ยังไม่กล้าเข้ามาก็เพราะว่า อุบาสกท่านนี้กำลังเดินจงกรมอยู่แต่อุบาสกก็ไม่รู้นะว่าโจรเนี่ยกำลังจะมาปล้น นาย พวกโจรเนี่ยเขาเลยรอนะว่าคิดว่าเดี๋ยวสักพักอุบาสกท่านนี้คงจะนอนและขณะที่นอนเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปปล้น ก็รอแล้วรออีกตั้งแต่ ปฐมยามนะช่วงหัวค่ำ ช่วงกลางดึกแล้วก็จนอรุณขึ้น นะอุบาสกคนนี้ก็ไปอารมณ์ความเพียรอยู่ ไอ้เจ้าโจรก็เลยโอ้ แม่เราหมดโอกาสละ ก็เลยทิ้งอาวุธนะที่จะปล้นนั้นวางแล้วก็ เข้าป่าไปแต่โจรนั้นเนี่ย ก็ได้พูดว่า นะพูดขึ้นมาว่านายกองเกวียนเนี่ยโชคดีของพวกท่านนะ เหมือนกับว่าบ่นขึ้นมานะ เพราะอาศัยบุรุษผู้นี้แหละผู้ตื่นอยู่ด้วยความที่ไม่ประมาทพวกเจ้าเนี่ยได้ชีวิตแล้วนะรอดพ้น เจ้า ยังเป็นเจ้าของของที่ที่มีอยู่ของท่านก็คือทรัพย์ของท่านเนี่ยไม่ได้เสียหายไป ท่านควรที่จะทำสักการะบุรุษนี้เหมือนกับพูดลอยๆขึ้นไป นะเพราะว่าอาศัยอุบาสกท่านนี้แหละ นะ พวกนายกองเกวียนจึงพ้นจากภัยอันตรายทั้งหมด ทีนี้เมื่อถึงอรุณขึ้นแล้ว นายกองเกวียนทั้งหลายต่างก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ได้เห็นก้อนหินหรืออาวุธที่พวกโจรเนี่ยได้ทิ้งเอาไว้ก็รู้เลยว่าตนเองเนี่ย ถูกห้อมล้อมด้วยโจรแล้วก็รอดพ้นมาได้ ก็เพราะว่าอาศัยอุบาสกที่ไม่นอนนี่แหละนะ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของนายกองเกวียน ฝ่ายอุบาสก เมื่อ นะ เพราะฉะนั้น พวกนายกองเกวียนจึงได้พูด กับอุบาสกนั้นว่าพวกเราเนี่ยได้ชีวิตแล้วก็ได้ทรัพย์ปลอดภัยจากโจรก็เพราะว่าอาศัยอุบาสกคนนี้แล้ว นายกองเกวียนเหล่านั้นจึงได้ทำสักการะอุบาสก ทีนี้ฝ่ายอุบาสกก็เดินทางไปกับนายกองเกวียนแล้วก็ทำกิจธุระเสร็จกลับมายังกรุงสาวัตถีอีกครั้งหนึ่งไปสู่พระวิหารเชตวันนะเข้าไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าถวายบังคมและนั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งพระผู้มีพระภาคจึงตรัสถามอุบาสกนะจึงได้ถามอุบาสกนั้นว่าอุบาสกท่านเป็นยังไงไปไหนมานะ เพราะฉะนั้นอุบาสกก็เลยเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้กับพระผู้มีพระภาคได้ฟัง พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าอุบาสกก็ท่านเองเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่หลับนอนก็จริง ปฏิบัติอยู่แต่ท่านน่ะไม่ได้คุณวิเศษอะไรเลยปฏิบัติจริงนะ แต่ท่านเนี่ยไม่ได้คุณวิเศษอะไรแต่ในโบราณกบัณฑิตทั้งหลายนะในปางก่อนเนี่ยบัณฑิต เมื่อปฏิบัติก็ได้คุณวิเศษถึงแม้ว่าจะไม่หลับแต่ท่านได้คุณวิเศษต่างกับท่านอยู่นะ เพราะฉะนั้นอุบาสกจึงได้ทูลขอร้อง จึงทรงนำเรื่องในอดีตมาสาธกเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสถึงเรื่องในอดีตให้ฟังว่าบัณฑิตในกาลก่อนเนี่ย เขาไม่หลับนอนก็จริงแต่เขาได้รับคุณวิเศษต่างกับท่านอย่างไรเพราะฉะนั้น เรื่องในอดีตก็คือมีอยู่ว่า ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เกิดอยู่ในตระกูลพราหมณ์ นะพอเติบโตแล้วก็เรียนศิลปะทุกอย่างที่เมืองตักศิลาจบแล้วก็กลับมายังเรือนของตน ต่อมาเนี่ยพระโพธิสัตว์ได้ออกบวชเป็นฤาษี ไม่นานนักท่านก็สามารถทำฌานและอภิญญาเนี่ยให้เกิดขึ้นได้ ท่านปาลบนะเป็นผู้มีอิริยาบถยืนจงกรม อย่างเดียวในป่าหิมพานต์ไม่เข้านะไม่อยู่ในอิริยาบถนอนเลย นี่ปาลบหนักนะ ยากนะโยมนะ ถ้าเกิดเรา จะไม่นอนมันก็พอได้อาจจะสักคืนหนึ่งไหม คืนสองคืนยกเว้นพวกที่ใช้ยานะ น่าอาจจะหลายคืนหน่อย นะแต่มันก็ ที่จะปรารภความเพียรจริงๆนะไม่ได้ด้วยอำนาจของกิเลสนะถ้าอำนาจของกิเลสตัณหาบางอย่างมันทำให้เราไม่นอนก็ได้หรืออำนาจของ โทสะโกรธโกรธโอ้โหโกรธข้ามวันข้ามคืนเลยนะ นอนไม่หลับ หรือเวลาเรามีตัณหาอยากจะได้รางวัลมันเคยมีนะคนที่ เขาจัดการประกวด ดูหนังในโรงหนัง อดทนที่สุดที่ไม่นอนนะว่ากี่วันเพื่อนต่อมาเคยไปแข่งกับเขาแล้วก็ได้รางวัลด้วยนะ3 วันมึง ไม่รู้ทำได้ยังไงนะแต่นั้นด้วยอำนาจของตัณหาที่อยากจะได้รางวัลใช่ไหม ก็ทำให้ไม่หลับไม่นอนแต่ต่างจากพระโพธิสัตว์ที่เจริญด้วยกุศล นะปรารภความเพียร เนี่ย จึงอยู่ในอิริยาบถยืนจงกรมอยู่ในป่าหิมพานต์ ในลำดับนั้นนะเทวดาอยู่บนต้นไม้ก็เห็น อากัปกิริยาของพระโพธิสัตว์ ก็เกิดความดีใจนะว่าโอ้โหมีคนที่มาปรารภความเพียรเจริญกุศลในที่ที่อยู่ของเรา เพราะฉะนั้นเทวดาจึงมาปรากฏตัวต่อพระโพธิสัตว์แล้วก็ถามคำถามคำถามนี้ดีนะโยมตั้งใจฟังนะ ดูว่าโยมจะตอบได้หรือเปล่า เทวดาจึงได้ถามคำถามแก่พระโพธิสัตว์ว่าเมื่อคนทั้งหลายในโลกนี้ตื่นอยู่ใครเล่าเป็นผู้ที่หลับแล้ว แต่เมื่อคนทั้งหลายในโลกนี้หลับแล้วใครเล่าเป็นผู้ที่ตื่นอยู่ ใครเข้าใจปัญหาข้อนี้ของเราใครจะแก้ปัญหาข้อนี้ของเราได้บ้าง อันนี้เป็นคำถามของเทวดาที่ถามพระโพธิสัตว์นะว่าในเมื่อคนทั้งหลาย ตื่นอยู่เนี่ย ใครผู้นั้นได้ชื่อว่ากำลังหลับ และในขณะเดียวกันที่ใครทั้งหลาย หลับแล้ว ใครผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ตื่นอยู่ สลับกันนะ เอามาดูว่า จริงๆก็ไม่น่าจะยากใช่ไหมก็ คนหลับเราตื่นก็เพราะว่าเราทำงานอยู่ไง ได้ไหมทำงานกะดึกคนทั้งหลายก็หลับอยู่ใช่ไหมเราก็ตื่นเพราะทำงานกะดึกหรือโยมเข้าเวรใช่ไหม เข้าเวรกะดึกเขาก็ไม่ได้หลับ แล้วพอเราออกจากเวรเราหลับคนอื่นเขาก็ตื่น มันจะไม่ง่ายอย่างนั้นไงนะเพราะฉะนั้นมันเป็นปัญหาทางด้านธรรมะนะก็ต้องโยงเข้าถึงความจริงของสัจธรรม ทีนี้มาดูพระโพธิสัตว์เป็นผู้ที่มีปัญญา พระโพธิสัตว์จึงได้ ตอบเป็นคาถาว่าเมื่อพระอริยเจ้าทั้งหลายตื่นอยู่ ข้าพเจ้านี่เองเป็นผู้ที่หลับแล้ว แต่เมื่อคนทั้งหลายหลับแล้ว ข้าพเจ้านั่นเองเป็นผู้ที่ตื่นอยู่ ข้าพเจ้าเข้าใจปัญหาข้อนั้นข้าพเจ้าจะแก้ปัญหาของท่านได้ ก็ยังงงนะ เอ้าทำไมพระโพธิสัตว์จึงกล่าวอย่างนั้นล่ะว่า พระอริยเจ้าตื่นอยู่แสดงว่าพระอริยเจ้าไม่รู้จักนอนใช่ไหม ตื่นอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่า และข้าพเจ้านั่นแหละชื่อว่าหลับแล้วก็หลับได้ยังไงในเมื่อพระโพธิสัตว์เดินจงกรมอยู่ มันขัดแย้งใช่ไหมไปตอบเทวดาอย่างนั้นได้ยังไงว่าพระอริยเจ้าทั้งหลายเนี่ยตื่นแต่ข้าพเจ้าเนี่ยหลับแล้ว ก็ในเมื่อพระโพธิสัตว์เนี่ยกำลังเดินจงกรมทำไมจึงได้ชื่อว่า พระโพธิสัตว์กำลังหลับอยู่ ก็น่างงนะอาตมาอ่านแล้วก็งง ก็ต้องมาดูคำขยายต่อไปนะเอาความงงนี่แหละเป็นตัวตั้งทำให้เราอยากจะรู้ คำตอบที่ขยายความของพระโพธิสัตว์อีกนะ ครั้นพระโพธิสัตว์กล่าวคาถานี้แล้ว พระเทวดาจึงได้กล่าวคาถาถามซ้ำขึ้นไปอีกเพราะยังไม่แน่ใจว่าคำตอบเนี้ย เข้าใจว่าอย่างไร เทวดาจึงได้ถาม นะ พระโพธิสัตว์ให้ลึกลงไปอีกว่าก็เมื่อคนทั้งหลายตื่นอยู่ท่านจะเป็นผู้หลับนั้นได้ยังไงไหนช่วยอธิบายให้ฟังหน่อย และเมื่อคนทั้งหลายหลับแล้ว ท่านจะเป็นผู้ที่ตื่นอยู่นั้นได้อย่างไร ช่วยคำ ขยายนั้นนะให้กว้างขวางขึ้นอีกนะท่านเข้าใจปัญหาข้อนี้อย่างไรขอให้ท่านจงแก้ปัญหาของข้าพเจ้านะอย่างนั้นเถิด เพราะฉะนั้นพระโพธิสัตว์เป็นผู้มีปัญญาก็จึงได้ขยายเนื้อความนั้น คำถามคำขยายนี้แหละจะทำให้เราเข้าใจได้มากขึ้น พระโพธิสัตว์จึงได้ตอบเทวดาว่าเทวดาชนเหล่าใดไม่รู้ธรรมคือสัญญมะหมายถึงศีลนะ และธรรมะหมายถึงอินทรียสังวรศีล นะ อินทรีย์สังวรนั่นเอง ก็คือชนเหล่าใดไม่รู้จักศีลไม่รู้จักการสำรวมอินทรีย์เดี๋ยวอาตมาจะขยายความให้นะ เมื่อชนเหล่านั้น หลับแล้วเพราะประมาทอยู่ข้าพเจ้านี่แหละได้ชื่อว่าตื่นอยู่ ก็ยังงงนะ <laughs> ต่อไป พระโพธิสัตว์กล่าวต่อว่าส่วนพระอริยเจ้าเหล่าใดสำลอกราคะ โทสะและอวิชชาออกแล้ว เมื่อพระอริยเจ้าเหล่านั้นตื่นอยู่ข้าพเจ้าก็เป็นผู้ที่หลับแล้วนะท่านเทวดา เมื่อพระอริยเจ้าทั้งหลายตื่นอยู่ ข้าพเจ้าชื่อว่าเป็นผู้หลับแล้วอยู่อย่างนี้แต่เมื่อคนทั้งหลายหลับแล้วข้าพเจ้าชื่อว่าเป็นผู้ตื่นอยู่อย่างนี้ข้าพเจ้าเข้าใจปัญหาข้อนี้อย่างนี้ข้าพเจ้าแก้ปัญหาของท่านอย่างนี้ พอเข้าใจไหมทีนี้มาดูคำอธิบาย นะที่ในอรรถกถาก็ขยายความเพิ่มเติมพูดถึง สิ่งที่พระโพธิสัตว์ได้ตอบกับเทวดานั้น โดยที่พระโพธิสัตว์เนี่ยกำลังยกตัวเองเปรียบเทียบกับสองบุคคลนะ เปรียบเทียบกับสองบุคคล ถ้าพระโพธิสัตว์เนี่ยเปรียบเทียบกับบุคคลทั้งหลายผู้ที่ยังมีกิเลสอยู่ยังชุ่มด้วยราคะโทสะโมหะ ไม่รู้จัก การรักษาศีล นะการเว้นจากบาปอกุศลทั้งหลายไม่รู้จักการประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ควรประพฤติปฏิบัติต่อบิดามารดาอย่างนี้เป็นต้น ไม่รู้จักการสำรวมอินทรีย์ก็คือไม่รู้จักการสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ให้ตกไปสู่ความเป็นอกุศล อย่างเช่นในขณะที่เห็นก็ไม่ได้กำหนดโดยความเป็นหญิงเป็นชายว่างามไม่งาม ใส่ใจเพียงแต่อาการที่เห็นอย่างนี้เป็นต้น เวลาเราใส่ใจถึงอิริยาบถน้อยใหญ่ความเป็นหญิงเป็นชายแล้วก็จะเพ่งไปว่าโอ้คนนี้หน้าตาสวยตัณหาก็เกิดอย่างนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นบุคคลผู้ที่ไม่รู้จักการสำรวมอินทรีย์ก็คือ จิตเนี่ยไหลไปกับอกุศลบุคคลนั้นแหละได้ชื่อว่าเป็นผู้ประมาทเพราะสติไม่เกิด นะบุคคลใดที่ไม่มีสติเกิดขึ้น บุคคลนั้นแหละได้ชื่อว่ากำลังตั้งตนอยู่บนความไม่ประมาทเพราะกุศลครั้งคราวใดที่เกิดขึ้น ให้รู้ว่าจิตตอนนั้นเนี่ยเป็นกุศลชวนะนะเวลาการทำงานต่างๆนะในการทำงานต่างๆอิริยาบถต่างๆ หรือจิตใจนะที่ไม่มีสติ ประกอบร่วมอยู่ด้วยขณะนั้นให้รู้เลยว่าบุคคลนั้นเนี่ยต้องเป็นอกุศลแน่นอน นะเพราะฉะนั้นเมื่ออกุศลเกิดขึ้นบุคคลนั้นแหละได้ชื่อว่ากำลังประมาทอยู่ นะบุคคลที่ประมาทแล้วนั่นแหละได้ชื่อว่า เปรียบเหมือนบุคคลผู้ที่หลับเพราะไม่มีปัญญาที่ก็จะไปรู้ความจริงของสภาวะธรรม ความหลับเหมือนกับบุคคลผู้ถูกอวิชชานั้น ห่อหุ้มด้วยเพราะอวิชชาเนี่ยหรือโมหะเนี่ยมันมีลักษณะคือปิดบังความจริง ไม่ให้บุคคลนั้นนะได้รู้ความจริงของธรรมชาติว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้น บุคคลที่หลับนั่นแหละ ท่านเปรียบเหมือนบุคคลผู้ที่ มีอกุศลเนี่ยเกิดขึ้นอยู่นะยังไม่ได้ละอกุศล ยังไม่ได้ละกิเลสใดๆนะ เพราะฉะนั้นบุคคลเหล่านั้นเนี่ยที่ยังมีกิเลสอยู่ไม่ได้ปรารภความเพียรใดๆเลยก็เหมือนบุคคลที่หลับแต่พระโพธิสัตว์เนี่ย ได้ฌานสมาบัติแล้วนะข่มกิเลสนิวรณ์ได้นะ แล้วก็กำลังเดินจงกรมอยู่ขณะนั้นเนี่ยท่านกำลังเจริญกุศลเพื่อที่จะให้ถึงฝั่งคือพระนิพพานกำลังสั่งสมบารมีอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อพระโพธิสัตว์เปรียบตัวเองกับบุคคลผู้ยังหนาแน่นด้วยกิเลส นะยังหมกมุ่นอยู่ในบาปอกุศล ยังหมกมุ่นอยู่ในกามราคะ บุคคลนั่นแหละได้ชื่อว่าหลับแต่ตนเองเนี่ยกำลังประพฤติปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นอยู่กำลังสั่งสมบารมีอยู่บำเพ็ญเพียรอยู่ ตนเองเนี่ยจึงได้ชื่อว่าตื่นอยู่เมื่อเทียบกับบุคคลผู้หนาแน่นด้วยกิเลสอย่างนี้พอเข้าใจไหม นะเมื่อพระโพธิสัตว์นำตนเองไปเปรียบเทียบกับบุคคลผู้มีกิเลส บุคคลผู้มีกิเลสหนาแน่นอยู่ นั่นแหละชื่อว่ากำลังหลับอยู่ ส่วนตนเองเนี่ยได้ชื่อว่าตื่นอยู่ แต่เมื่อใดก็ตามที่พระโพธิสัตว์นำตนเองไปเปรียบเทียบกับบุคคลที่เป็นพระอริยบุคคลทั้งหลายมีพระโสดาบันเป็นต้น เพราะตอนที่พระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่พระโพธิสัตว์เป็นอริยสาวกหรือยัง ยัง ไม่ได้เป็นปุถุชนอยู่ ยังเป็นปุถุชนอยู่หนาแน่นด้วยกิเลสเหมือนกันแต่ท่านมีเส้นทางที่แน่นอนแล้วนะในการบำเพ็ญบารมี แต่เมื่อตนเองพระโพธิสัตว์เปรียบเทียบกับอริยสาวกทั้งหลายผู้สำลอกราคะโทสะโมหะได้ตามสมควรแก่มรรคของตนของตนแล้วเนี่ย บุคคลเหล่านั้นนะได้ชื่อว่าบุคคลผู้ตื่นอยู่ แต่ตนเองเนี่ยยังเป็นปุถุชนอยู่จึงเปรียบเหมือนบุคคลผู้หลับ ต่างกันนะ เมื่อพระโพธิสัตว์นำตนเองไปเปรียบเทียบกับพระอริยสาวกทั้งหลายผู้สำลอกกิเลสแล้ว พระอริยสาวกทั้งหลายนั่นแหละเปรียบเหมือนบุคคลผู้ตื่นอยู่ ส่วนตนเองเปรียบเหมือนบุคคลผู้กำลังหลับ อันนี้พอเข้าใจนะเพราะฉะนั้นนี่แหละ จึงเป็นการตอบคำถามของเทวดาเป็นคำถามที่แยบคายและการตอบนั้นก็แยบคายเป็นเรื่องของบุคคลผู้ที่มีปัญญามากทีเดียวที่จะสามารถตอบคำถามของเทวดานี้ได้เพราะฉะนั้น คำตอบนี้ก็จึงกระจ่างนะ เทวดา จึงได้กล่าวสดุดี นะแก่พระโพธิสัตว์ว่าถูกแล้วถูกแล้วเมื่อพระอริยเจ้าทั้งหลายตื่นอยู่ท่านนั่นแหละ เปรียบเหมือนผู้ที่หลับแล้วแต่เมื่อคนทั้งหลายหลับแล้วก็คือผู้ที่มีกิเลสหนาแน่นด้วยกิเลสท่านนั่นแหละเปรียบเหมือนผู้ที่ตื่นดีแล้วท่านเข้าใจปัญหาของข้าพเจ้าข้อนี้ดีแล้วท่านตอบปัญหาของข้าพเจ้านั้นได้ถูกต้องแล้ว น่ายกย่องนะ เทวดาครั้นกล่าวสดุดีพระมหาสัตว์อย่างนี้แล้วก็เข้าไปสู่วิมานของตนทีเดียว พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประชุมชาดกไว้ว่าเทวดาในครั้งนั้นได้แก่อุบลวรรณาเถรีในบัดนี้ส่วนดาบสในครั้งนั้นได้แก่เราตถาคตฉะนี้แล ก็จะเห็นได้ว่าการที่เราจะปรารภความเพียร นะก็จะเป็นสิ่งที่ดีแต่การปรารภความเพียรของเราเนี่ยก็ต้องมีอินทรีย์นะมีการสังเกตทำอินทรีย์นั้นนะให้สม่ำเสมอไม่ให้ตกไปในฝักฝ่ายอย่างเช่นไม่ตกไปในศรัทธาจนมากเกินไป นะไม่ตกไปในฝ่ายปัญญามากเกินไปไม่ตกไปในฝ่ายสมาธิมากเกินไปอย่างนี้เป็นต้นแต่ขอให้มีสติเนี่ยมากเป็นอันใช้ได้นะสติ ไม่ต้องมีการปรับสติสติเนี่ยควรจะเจริญทำให้มากก็คือทำให้กุศลเนี่ยเจริญขึ้นอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นแม้จะเป็นกุศลเองนะก็ต้องอาศัยการสังเกตด้วย นะว่า คราวใดเราควรเจริญกุศลแบบไหนอย่างไรจึงจะทำให้การปฏิบัติของเราหรือการเจริญของเราเนี่ยมันพอกพูนมากขึ้น คราวไหนควรจะฟังธรรม ก็ฟังธรรมคราวไหนควรจะให้ทานคราวไหนควรจะปรารภความเพียร นะ เจริญสมาธิก็ดีเจริญวิปัสสนาก็ดีก็ทำอาการนั้นๆให้ปรากฏเพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างนี้ได้เนี่ย สิ่งหนึ่งสำคัญก็คือด้วยการฟังธรรมเอาไว้โดยมากเราจะต้องมีข้อมูล มี เรื่องราวที่เราจะนำมา สอนใจตัวเราเองปรับเปลี่ยนใช้ให้ถูกต่อเวลาและสถานที่เราก็จะได้รับประโยชน์สุข จากการฟังธรรมนั้นและก็นำไปประพฤติปฏิบัตินะเพราะฉะนั้น ธรรมะในวันนี้ในหัวข้อที่ชื่อว่าผู้ตื่นอยู่ก็ขอยุติลงแต่เพียงเท่านี้ ต้องขออนุโมทนาในกุศลเจตนาที่เรากระทำเอาไว้แล้วเป็นอย่างดีและขอที่บุญเหล่านั้นให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขมีความเจริญสามารถกระทำตนให้ข้ามห้วงน้ำคือวัฏฏะทุกข์ และไปถึงฝั่งเก่าคือพระนิพพานได้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร ต่อไปให้ญาติโยมได้ตั้งใจอุทิศบุญให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายอิทังเม ยาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ยาตโย ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า จงมีความสุขเถิด ภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสาธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญสาธุสาธุสาธุ